สวัสดีในสีเช้านะฮะ พ่อไปหาอะไรมา
ไปแมงลงแมงลง ไปสะเลยบิง หมดหรอ
ที่ยังกันเหรอ
เราเริ่มปีอ้ายมันหรอ
โอ้เห็ดปลวกนะ โอ
เข้าอ้ยู่
มันเท่าหมดแล้วนะ เอฟ ซี เห็ดปลวก
ไปสะเลยบักบิงแมงลงพรอยู่คุยนอนแมงลงพรอยู่
อืม
ยันล่องลึกเลยนะ
อัลลอฮ์อะไรเนี่ย
มันเป็นเห็ดปลวกนะพี่น้อง
เลาะไปแล้ว
เห็ดปลวกออกนะ เออเห็ดปลวกออก <coughs> มันเท่าหมดแล้วเสียดาย
จะได้ไปปลาะอะไรไปหนีเลย
อืม
นี่อ๋อ
ไปเลาะไผ่หม้อมือมันหลอก
อืม เดี๋ยวมี
เออดังบ้านนั้น
ดังป้อนอ่ะนึกจะ
มันเท่าหมดแล้วนะ เอฟ ซี
แรงลอยลอยดูดูลอย ทำดุงดูลอย
อันนี้ เป็นหาเห็ด หาเห็ดปลวกนะ เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวเลี้ยวรถก่อน โอ้เสียดายมันเท่าหมดแล้วนะพี่น้อง ก็ได้เห็ดปลวกมาเมื่อกี้แต่ว่ามัน มันแก่ไปหมดแล้ว นี่ใน เอฟ ซี ผลงานของรถ ก็เป็นรถคันที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม อ่าตรงนี้จากที่นั่งได้สองคนก็นั่งได้สามนะ เอฟ ซี อันนี้จริงๆนั่งได้สามนะฮะแต่ว่าให้นั่งแค่สอง ไปนั่งตรงนู้นอีกคนตรงนี้อีกคนตรงนี้สองคน นะ เอฟ ซี สบายเลย นั่งดีขึ้นเลยนะสีก็แห้งแล้วนะ เอฟ ซี นี่มองไกลๆมันเป็นสีเดียวกันนะ เอฟ ซี นี่เห็นไหมผมแต้มสีเดียวกันหมดเลย อ่ะ ทาสีเดียวกัน นะครับ สวยงามนะ เอฟ ซี ทำเอง ต่อเติมเอง <coughs> ว่าจะช่วยเขาขนกล้าเมื่อกี้เพิ่นเอาล้อขนเอา ตรงนี้ต้องเจียออกนะนี่ ไม่งั้นบาดมือนะนี่เนาะ เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปเจียออกนะ เอฟ ซี เดี๋ยวบาดมือ เจียมุมเจียเหลี่ยมออก เดี๋ยวมันบาดมือ โอเคครับ เอฟ ซี พามาดูเห็ดแต่ว่าไม่เจอเห็ดนะท่านผู้ชมก็ตื่นมาแต่เช้า โน่นบ้านผมนี่มองไปทางไหนอยู่ทุ่งนามุมไหนแจไหนก็จะมองเห็นบ้าน โน่น เอฟ ซี บ้านผม บ้านไม่เหมือน ในหมู่บ้านมีหลังเดียวที่เป็นบ้านปูนและก็เป็นบ้านทาสี นะครับ แล้วก็ใหญ่กว่าเพื่อนในหมู่บ้านใน เอฟ ซี นี่ฮะ <coughs> เป็น คนแรกในหมู่บ้านที่ เรียนจบสูงที่สุด โอ้ภาคภูมิใจเลยสิ อะไรก็เป็นคนแรก แต่ว่าจน สมัยก่อนจนจนที่สุดในหมู่บ้านนะจนกว่าเพื่อนนะพี่น้อง อืม ถีบตัวเองขึ้นมาได้ อ่ะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเนาะเบื้องต้นนะ เอฟ ซี ส่วน ที่ดักปลาเนี่ยน่าจะไม่มีไม่มีปลาแล้วล่ะ เพราะว่าฝนไม่ตก ถ้าฝนตกมันถึงจะได้ปลานะ เอฟ ซี โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัยโพธิด้วยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับผม